5 บทเรียนชีวิตที่รู้เลยตอนนี้ดีกว่ามารู้งี้ทีหลัง สุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด อย่าปล่อยให้ความเร่งรีบในชีวิตทำให้คุณละเลยสุขภาพการดูแลตัวเองผ่านการออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์และการนอนหลับให้เพียงพอ จะทำให้คุณมีพลังงานและความสุขมากขึ้น ในระยะยาว เวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหวนกลับได้การใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับสิ่งที่มีความหมายเช่น การทำสิ่งที่รักการใช้เวลากับคนสำคัญ หรือการพัฒนาตนเองจะช่วยให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยคุณค่า ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จในเรื่องงานเท่านั้น การเสี่ยงที่มีการคำนวณคุณค่า อย่ากลัวที่จะเสี่ยงในชีวิต การออกจากโซนสบายการลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงที่อาจดูน่ากลัวอาจนำมา ซึ่งโอกาสและความสำเร็จที่คุณไม่เคยคาดคิด ความสัมพันธ์เป็นพื้นฐานของความสุข การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เป็นสิ่งที่สำคัญอย่าปล่อยให้ความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจมาทำลายความสัมพันธ์ที่มีค่าเพราะในยามที่เราต้องการคนที่เข้าใจ และสนับสนุนคนใกล้ชิดคือคนที่สำคัญที่สุด การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุด การพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเติบโต และปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิตความรู้ และทักษะใหม่ๆ จะทำให้คุณก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในทุกด้าน รู้และนำบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ และไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง